สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเดอะมูนและวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังกัน นั่นก็คือชื่อเรื่องว่า A Beginner's Guide to Snuff เป็นเรื่องราวของสองพี่น้องดิสและก็ดอม ที่เกิดปิ๊งไอเดียในการหารายได้ โดยการลักพาตัวหญิงสาวมาทรมาน และก็ฆ่าเพื่อถ่ายทำ snuff film และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดเดรสเดนหรือว่าเดสดูคลิปสร้างแรงบันดาลใจเพราะว่าอยากรวย และก็มีชื่อเสียงเงินทองกับเขาบ้าง หลังตกอับในฮอลลีวูดมาหลายปี ขณะที่กำลังนั่งดูทีวี ก็มีข่าวอาชญากรรมมาคั่นแทรก และก็เสียงหมาเห่าทำให้เขาน่ะทนไม่ไหว ก็เลยไปที่ระเบียงและก็สั่งให้หมาหุบปาก โดมินิกหรือว่าดอม น้องชายก็กลับมาบ้านแล้วก็ถามกับพี่ว่าเป็นอะไรไหม ดอมไปออดิชั่นโฆษณามา พี่ก็เลยบอกให้น้องน่ะสาธิตตอนไปออดิชั่นให้ดูหน่อย บทพูดของน้องก็มีแค่คำว่าไง พี่ก็เลยบอกน้องว่าแกน่ะไม่มีวันได้บทหรอก ขณะที่กำลังออกกำลังกายเพื่อรักษาหุ่นให้ฟิต น้องก็ถามพี่ว่าได้งานใหม่เป็นไงบ้าง พี่เนี่ยก็บ่นว่าตัวเองย้ายมาที่นี่ก็เพื่อเป็นพระเอกซิทคอม แต่ก็ยังไม่เคยได้บทดีๆกับเขาบ้างเลย น้องก็เลยรู้ว่าพี่น่ะตกงาน น้องเลยบอกกับพี่ว่าเราควรย้ายกลับบ้านก่อนสิ้นเดือนนี้ ฮอเฮเจ้าของบ้านเช่าที่เป็นเกย์น่ะเอาจดหมายให้กับสองพี่น้อง และก็เอาใบโฆษณาประกวดหนังสยองขวัญให้กับดอมดู ผู้ชนะจะได้เงินรางวัล 2.5 แสนดอลลาร์ แถมก็ยังได้ไปดินเนอร์กับดาราดัง เมื่อรู้ว่าเส้นตายส่งหนังประกวดก็คืออาทิตย์หน้า ดอมก็เลยบ่นผิดหวัง พอฮอเฮเดินจากไป เดสน่ะก็ยังคงดูใบปลิวแบบไม่ละสายตาก่อนเกิดปิ๊งไอเดียขึ้นมา ตกดึกเดสก็สวมชุดหนังพร้อมกับหน้ากากม่วงเข้าห้องนอน แล้วก็หลอกให้น้องน่ะตกใจ พี่ก็เลยชวนน้องน่ะมาถ่ายทำหนังประกวดกัน น้องเลยถามพี่ว่าทำไมต้องใส่ชุดหนังด้วย เขาก็เลยบอกว่าเราน่ะจะถ่ายทำ snuff film หนังภูตผี ปีศาจแม่มด found footage ไอของแบบนั้นน่ะมันของเดิมๆ น้องบอกพี่ว่าผมน่ะจะไม่ฆ่าใคร พี่เลยบอกว่าเราจะทำแบบ fake snuff น้องก็เลยบอกว่าค่าเช่าเดือนนี้น่ะยังไม่จ่ายเลย และจะเอาทุนจากไหนมา พี่เนี่ยก็เลยบอกว่าไม่ต้องห่วงหรอก เราจะใช้กล้องที่แม่ให้มาเป็นของขวัญมาถ่าย ส่วนแกเนี่ยก็ไปทำใบปลิวประกาศหาคนมา casting พรุ่งนี้ ที่ออฟฟิศใจกลางเมืองของเพื่อนเดส ดอมน่ะเข้ามาตั้งกล้องแล้วก็ขอโทษที่ทำให้พี่น่ะรอนาน เพราะมัวแต่ไปหาแบตสำรองมาใส่กล้องรุ่นเก่า ก่อนที่ดอมจะดูสคริปต์ที่น้องเอามาให้แล้วก็บอกว่ามันไม่ work เลย เราต้องสมมุติสถานการณ์ให้ด้นสดแทน พี่ก็เลยเตือนกับน้องว่า อย่าบอกใครว่าเราทำ snuff film ให้บอกว่ามันคือหนัง art experimental สาวๆที่เข้ามา cast ยังไม่มีใครเล่นถูกใจเดสเลยหนุ่มๆเนี่ยก็โดนพวกเธอด่ากลับว่าไม่เป็นมืออาชีพ พี่เนี่ยก็สั่งให้น้องไปดูว่ามีใครเข้ามาอีกไหม แล้วดอมก็มาเจอกับสาวสวยคนหนึ่ง ดอมเนี่ยก็ถามว่าสาวๆคนอื่นหายไปไหนหมด สาวคนนั้นก็เลยบอกว่าผู้กำกับคนนั้นน่ะห่วยแตกก็เลยพากันหนี พี่ชายก็เร่งให้น้องน่ะพานักแสดงเข้ามา สาวคนนั้นก็เลยบอกว่าเธอชื่อเจนนิเฟอร์หรือว่าเจน หลังจากรับบทไปดูเดสก็บอกให้ทิ้งบทไปซะ พี่ก็บอกให้น้องน่ะถือกล้องเตรียมอัด เดสก็เลยถามกับเจนว่าคุณมีหมาไหม เธอเลยตอบว่ามี เป็นหมาชื่อว่าตัวเมีย มันตายไปเมื่อ 6 เดือนก่อน เขาก็เลยลองให้เธอน่ะนึกถึงว่าหมาของเธอกำลังใกล้ตายอยู่ในทะเลทราย ก่อนจะให้เธอน่ะบีบคอเลือดหมามาดื่มเป็นน้ำแทน แล้วเขาก็ถามกับเธอว่าเธอจะพูดอะไรกับหมา เธอเลยบอกว่าฉันน่าจะซื้อหมาตัวใหญ่กว่าแกมาเลี้ยงตั้งแต่แรก คำตอบที่ได้น่ะก็ทำให้เดสอึ้ง เขาก็เลยบอกให้พอแค่นี้ก่อนแล้วก็สั่ง cut bye แกๆพวกหนุ่มๆก็เข้ามาเลือกดูรูปสาวๆ แต่หมาข้างห้องน่ะก็เห่าไม่หยุดทำให้เดสประสาทเสีย เมื่อน้องบอกว่าเขาน่ะสนใจเรื่องสาวที่มีชื่อว่าเจน เดสก็เกิดปิ๊งไอเดียขึ้นมาแล้วก็บอกว่าฉันรู้ว่านายชอบเธอ แต่ฉันคิดว่าเธอเนี่ยยังไม่พร้อม เราต้องสร้างสถานการณ์ให้มันสมจริงก่อน ถ้าเธอคิดว่าสถานการณ์เป็นของจริง เธอน่าจะแสดงออกมาได้ยอดเยี่ยม น้องก็ถามกับพี่ว่าจะให้ไปลักพาตัวมาเลยเหรอ เธอคงจะขอบคุณเราหรอก พี่เนี่ยก็เลยบอกว่าก็ตามนั่นแหละ น้องชายเนี่ยก็เลยหัวเราะ แต่พี่เนี่ยก็บอกว่าเอาจริง น้องหาว่าพี่เนี่ยบ้าไปแล้ว พี่เลยบอกว่าเดี๋ยวค่อยเฉลยทีหลังว่าเราน่ะถ่ายคลิปเด็ด ถ้าอยากให้หนังออกมาดี เราต้องแหกกฎให้หมดทุกข้อ นี่น่ะคือ snuff film มันต้องดูสมจริงหน่อย ถ้าคนดูไม่สงสารเหยื่อ หรือไม่มีอารมณ์ร่วมไปกับหนัง หนังมันก็จะไม่สนุก น้องก็ถามว่าถ้าเธอไม่เอาด้วยล่ะ พี่ก็เลยบอกว่านักแสดงในเมืองนี้มีแต่คนอยากดังทั้งนั้น ถ้าหากนางได้รางวัลออสการ์เมื่อไหร่ นางจะขอบคุณเรา น้องก็เลยบอกว่าถ้าพลาดก็คุกนะพี่ พี่เลยบอกว่าเราทำสำเร็จอย่างแน่นอน พอดังแล้วจะไม่มีใครกล้ามาหือเราอีก ดูอย่างพวกโรมัน โปลันสกี้ วูดดี้ อาเลนสิ มีแต่พวกใครเด็กทั้งนั้น ถ้าเราไม่คว้าโอกาสทองไว้ พวกเราเนี่ยก็ไม่ใช่อเมริกันชน สองพี่น้องก็เลยเตรียมเครื่องมือและก็อาวุธไว้ทรมานเหยื่อ พร้อมกับบอกว่าคืนพรุ่งนี้เราจะบุกไปที่บ้านของเธอ น้องก็เลยเตือนพี่ว่าเธอน่ะเก่งศิลปะการต่อสู้มาก พี่เนี่ยก็เลยบอกว่าก็แค่ขี้โม้ นักแสดงหญิงน่ะชอบเขียนประวัติตัวเองให้ดีเด่นไปงั้นแหละ พี่ก็เลยบอกกับน้องว่าให้ระวังปืนด้วย นั่นน่ะมันของจริงไม่ใช่ prop ปืน prop น่ะมันแพงกว่าของจริงอีก น้องถามว่าทำไมถึงไม่มีกระสุนสักนัดเลย พี่เนี่ยก็บอกว่ากระสุนมันแพง อย่าจับปืนเล่นก็แล้วกัน ต่อมาทางฝั่งฮอเฮเนี่ยก็เข้ามาทักทายหนุ่มๆ และก็นำกุญแจโกดังที่เดสขอยืมในการใช้ถ่ายหนังเนี่ยยื่นให้ ก่อนจะไปเขาก็ฝากพวกหนุ่มๆน่ะล็อกบ้านให้หน่อย แล้วก็ระวังฆาตกรต่อเนื่องด้วย มีข่าวศพผู้ชายถูกตัดอวัยวะเพศทิ้งอยู่ในเมืองนี้หลายศพ น่าจะเป็นฝีมือของแก๊งค้ายามากกว่า ต่อมาพวกหนุ่มๆก็ถ่ายคลิปเปิดเรื่อง เป็นคลิปที่เดสกำลังยกน้ำหนัก แล้วก็เปิดเพลงเสียงดังลั่น เขาบอกตากล้องว่าอย่าเพิ่งมากวน แล้วก็ปิดประตูใส่ น้องก็เลยบอกว่าพี่เล่นดูน่ากลัวดี พี่ก็เล่ากฎ5ข้อของการทำหนัง snuff film ให้กับน้องฟัง ข้อที่ 1 ต้องเลือกเหยื่อที่เป็นผู้หญิง 2. ลักพาตัวเหยื่อ 3. พาไปในที่ที่มันรกร้างห่างไกล ร้องแค่ไหนก็ไม่มีใครได้ยินเสียง 4. ทรมานเหยื่อย่ำยีจะดีมาก 5. ฆ่าเหยื่อซะ น้องก็เลยบอกกับพี่ว่าผมมีปัญหากับข้อ 5 แต่พี่น่ะก็ไม่ตอบให้น้องนะรีบไปเตรียมตัว ก่อนจะเข้าไปบ้านของเจนตามที่อยู่ในเรซูเม่ น้องก็เลยถามกับพี่ว่าถังฟ้าที่เตรียมมาด้วยน่ะมีอะไร พี่เนี่ยก็เลยบอกว่ามันคือเซอร์ไพรส์ก่อนจะให้น้องน่ะใส่หน้ากากโอบามา น้องก็กลัวพ่อจะเห็นหน้ากากและจะหาว่าเขาน่ะเป็นพวกเหยียดผิว พี่เนี่ยก็เลยบอกว่าอย่างนี้แหละดีแล้วไอ้น้อง การที่หนังของเราน่ะจะขายดีจะต้องเป็นที่ถกเถียงกันก่อน พี่ก็เลยบอกกับน้องว่าอย่าลืมดัดสำเนียงล่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นห้ามหยุดถ่ายเด็ดขาด ต่อมาพวกเขาก็พยายามจะงัดและก็ปีนเข้าหน้าต่างบ้านของเจน แล้วก็พบว่าประตูน่ะไม่ได้ล็อก พวกเขาก็เลยถ่ายรูปภาพแล้วก็ข้าวของส่วนตัวของเธอเก็บไว้เป็น footage เมื่อเห็นว่าสาวไม่อยู่บ้าน พวกเขาก็เปิดไฟรอ พี่น้องเลยทะเลาะกันเรื่องที่ดอมแอบเอาซีเรียลมากิน พอเจนเปิดประตูเข้ามาจังหวะนั้น ก็เห็นคนแปลกหน้านะเข้ามาที่บ้านของเธอ เธอก็เลยถึงกับเป็นลม ดอมกับเดสเนี่ยก็เข้าไปดูใกล้ๆ เขาก็เลยบอกกับพี่ว่ารีบเผ่นเถอะ พี่ก็สั่งให้น้องน่ะมัดสาวไว้ ขณะที่สองพี่น้องกำลังเถียงกัน เจนก็ฟื้นขึ้นมาแล้วก็เตะเป้าดอมก่อนจะต่อยไปที่เดส แล้วก็ร้องตะโกนให้คนช่วยผ่านทางหน้าต่าง เดสก็เลยเข้าไปคว้าเธอไว้ แต่ว่าก็ถูกเธอสอกกลับแถมก็ยังโดนขารัดคอ พี่เลยบอกให้น้องนำวางกล้องแล้วเข้ามาช่วยก่อน พอพี่พูดรหัสว่าต้องการความช่วยเหลือ น้องนางก็วางกล้องแล้วก็เข้าไปล็อกคอสาว สองพี่น้องก็มัดมือขาเธอเอาไว้ แล้วก็นำเทปนำมาปิดปาก พี่ก็เลยบอกให้น้องเนี่ยถือกล้องขึ้นบันไดมาถ่ายคลิปที่พี่นำผลักสาวลงเตียง พอได้ช็อตที่ต้องการแล้วเดสก็เอาปลอกหมอนมาคลุมตัวหญิงสาวก่อนจะหิ้วเธอขึ้นรถ พอจับสาวมาไว้หลังรถได้สองพี่น้องน่ะก็เริ่มรู้สึกคึกคะนอง พวกเขาพาเธอไปที่โกดังของฮอเฮที่ปกติใช้ในการจัดงานปาร์ตี้มั่วเซ็ก เดสก็แบกสาวมามัดมือมัดขาบนขาอย่าง พอดึงเทปที่ปิดปากออก เจนน่ะก็ร้องตะโกนขอให้คนช่วย พี่ก็เลยบอกว่าจะไปล็อกโกดังก่อน แล้วก็สั่งให้น้องเนี่ยไปเจอกันที่ห้องด้านหลัง ดอมก็ใส่หน้ากากเข้าไปส่องดูสาว เธอก็เลยขอให้เขาช่วย เขาก็เลยบอกว่าเธอน่ะจะไม่เป็นอะไร อีกเดี๋ยวก็จบแล้วทำให้เธอน่ะเข้าใจผิดคิดว่าจะโดนฆ่า ดอมก็เลยลากตัวพี่ออกไปแล้วก็ถามว่าเมื่อกี้นายได้ดัดสำเนียงหรือเปล่า พี่ก็พาน้องมาดูห้องจอมอนิเตอร์ แล้วก็บอกว่าต้องใช้บัตรเครดิตจ่ายค่ากล้องเพิ่มไป เพื่อหนังน่าจะดังจริงจะได้มีภาพ Blu-ray ไว้ใช้ เดสน่ะก็เข้าไปหาเจนพร้อมกับรถเข็นใส่เครื่องมือทรมาน เธอร้องขอชีวิตกับเขา เดสก็เลยบอกว่าทุกคนน่ะต้องตาย ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า พวกเขาถูกบริษัทข้ามชาติจ้างมาทำ snuff film พร้อมกับให้เธอดูเครื่องมือบนถาด เขาถือมีดมาแล้วก็บอกว่าจะใช้มีดถลกหนังเธอ แล้วก็เก็บหนังเธอไว้ให้กับลูกค้าใส่ หรือไม่ก็กิน หรือไม่ก็ใส่หนังเธอระหว่างที่กินเธอไปด้วย พอตกลงเรื่องบทไม่ได้ พี่เนี่ยก็ได้ให้น้องไปคุยกันที่ห้องมอนิเตอร์ น้องเนี่ยก็เลยบอกว่าจะให้คนดูเข้าใจบทน่ะมันต้องเคลียร์กว่านี้ จะฆ่าหรือว่าจะเอาหนังมาใส่ เลือกสักอย่างหนึ่งก็พอ ก่อนที่พี่ชายจะเปิดเพลงปลุกใจ และก็เต้นออกไปหาสาวสวย พร้อมกับหยิบมีดโกนขึ้นมา เจนก็พูดกับตัวเองว่านี่ไม่ใช่เรื่องจริง เดสก็จัดการปาดเสื้อของหญิงสาวออก แล้วก็หั่นกางเกงให้สั้นเสมอหู ก่อนนำกรรไกรตัดกิ่งเนี่ยมาตัดนิ้วก้อยของเธอ พอเห็นเลือดไหล น้องเนี่ยก็เลยบอกให้พี่หยุด แล้วก็พาพี่ไปคุยหลังไมค์ เขาหาว่าพี่เนี่ยทำเกินไป พี่เลยบอกว่ามันต้องดูสมจริง เราน่ะกลับลำไม่ได้แล้ว แล้วก็เตือนกับน้องว่าอย่าทำมันพัง ฉันทำทุกอย่างก็เพื่อแก แกเชื่อใจฉันไหม น้องน่ะก็เลยบอกว่าเชื่อ เขาก็เลยให้พี่น่ะสัญญาว่าจะไม่ใช้เลื่อยไฟฟ้าหรือว่าดาบกับสาว พี่เนี่ยก็ให้สัญญาว่าเขาจะไม่ฆ่าเธออย่างแน่นอน เราน่ะต้องเก็บเธอไว้โปรโมทหนังต่อ ต่อมาเจนน่ะก็แก้มันให้กับตัวเองได้สำเร็จ พี่น้องก็เลยบอกว่าให้เธอน่ะหนีไปก่อนแล้วค่อยตาม ต่อมาน้องก็บอกให้พี่ดูว่าเหมือนเธอจะวิ่งมาหาเรา ก่อนที่เดสจะโดนเธอถีบ ดอมน่ะก็เลยเข้าไปล็อกตัวเธอไว้ก่อนโดนตอกกลับ ก่อนที่เจนจะคว้าดาบได้ และก็โดนเดสน่ะช็อตไฟฟ้าจนสลบ ก่อนที่พวกเขาจะพาตัวเธอไปมัดไว้ที่เก้าอี้ยางขาเหมือนเดิม ครั้งนี้พี่ในหิ้วถังฟ้ามาด้วยแล้วก็บอกว่าในถังนี้มันมีเลือดหมาสดๆอยู่ เราจะใช้เลือดนี้เทราดหน้าหญิงสาว น้องน่ะก็ถามว่าถ้าเธอป่วยขึ้นมาล่ะจะทำยังไง พี่เนี่ยก็เลยบอกว่านักแสดงฮอลลีวูดจะต้องมีภูมิคุ้มกัน พอสาวฟื้นขึ้นมาเดสก็นำผ้าคลุมน่ะมาคลุมหน้าเธอไว้ และก็กรองเอาเลือดหมาเทราด น้องก็เลยบอกกับพี่ว่าให้พอได้แล้ว แต่พี่เนี่ยก็ไม่ฟัง พร้อมกับเทเลือดจนเกือบหมดถัง และนั่นก็ทำให้น้องน่ะทนดูไม่ไหวก็เลยเข้าไปผลักถังกระเด็น พอพี่จะลวนลามสาวน้องน่ะก็เข้าไปต่อสู้กับพี่ พี่เลยเสียท่าจนขอยอมแพ้พร้อมกับขู่จะโทรไปฟ้องแม่พอเดสไม่อยู่ในห้องด้วยเจนก็บอกดอมว่าพี่ของคุณน่ะทำกับคุณแย่มากปล่อยฉันไปเถอะดอมน่ะก็ตอบว่าไม่ได้ถ้าพี่ไม่มีผมอยู่พี่ก็จะก่อเรื่องวุ่นวายตลอดทางฝั่งของพี่ชายเนี่ยก็ย้อนกลับมาแล้วก็ให้น้องสวมหน้ากากพร้อมกับถ่ายทำต่อสาวน่ะก็ถมเลือดใส่เดสแล้วก็บอกว่าฉันจะฆ่าแกแกมาเล่นบทคนโรคจิตได้ห่วยมากเธอน่ะก็ถามกับดอมว่าโดมินิกนายน่ะลืมเปิดกล้องหรือเปล่าดอมน่ะก็เลยงงว่าเธอรู้ชื่อของเขาได้ยังไงเธอก็เลยด่าสองพี่น้องว่าโง่แล้วก็ขำเดสโมโหที่เขาน่ะถูกล้อก็เลยผลักรถเข็นนำมาชนเธอแล้วก็นำมีดมาขู่เจเลยบอกว่าเธอไม่อยากเล่นบทคนขี้กลัวแล้วนี่มันตลกคาเฟ่ชัดๆก่อนที่เดสจะยกเลื่อยไฟฟ้าขึ้นมาขู่เธอเธอก็เลยหัวเราะขำแล้วก็บอกว่าแกน่ะมันของเก๊เดสก็ตบหน้าเธอก่อนจะเอาปืนมาจ่อเจนก็เลยด่ากับเขาว่าแกน่ะมันไม่มีน้ำยาถ้าแน่จริงเนี่ยก็ยิงเลยก่อนที่เดสจะลั่นไกแต่ปืนก็ไม่ทำงานต่อมาสองพี่น้องเนี่ยก็เข้าไปคุยกันอีกห้องหนึ่งดอมน่ะก็ถามกับพี่ว่าพอได้แล้วพี่น่ะเป็นพวกบูลลี่ไม่มีใครคบอย่าเอานิสัยเดิมๆจากบ้านนอกน่ะมาใช้สองพี่น้องน่ะก็เลยเถียงกันก่อนจะไปดูที่จอแล้วก็เห็นว่าเจนน่ะหายไปแล้วและไม่นานเธอน่ะก็นำปืนมาจ่อหัวเดสดอมน่ะก็เลยถามว่าคุณแก้มัดได้ไงเธอก็เลยบอกว่าพี่ชายงี่เง่าของนายน่ะทิ้งเครื่องมือไว้ข้างเคียงเดสก็เลยใช้ไหวพริบบอกกับเจนว่าคุณน่ะได้บทแล้วยินดีด้วยเราไม่ได้จะฆ่าคุณตั้งแต่แรกเจนเลยถามว่าจะให้ฉันดีใจอย่างนั้นเหรอฉันน่ะรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าพวกแกน่ะเป็นใครก่อนที่เธอจะบังคับให้สองพี่น้องน่ะหันหน้าเข้ากำแพงเดสก็ยอมรับว่าตัวเองน่ะคิดการใหญ่เกินตัวเขาออกจะเป็นคนบ้าไปนิดหน่อยแล้วก็ล้ำเส้นเกินไปแต่ว่าเขาไม่ใช่คนเลวดอมน่ะก็ช่วยยืนยันอีกเสียงหนึ่งแต่ว่าเจนน่ะก็ด่าดอมว่านายเองก็ไม่ได้ใส่ซื่อนะนายทำตามคำสั่งของพี่แบบหมารับใช้เธอก็เลยสั่งให้พวกเขาน่ะหันหลังแล้วก็นับ1 ถึง 10พอนับถึง7อยู่ๆไฟก็ดับสองพี่น้องน่ะก็เลยพากันวิ่งหนีก่อนจะมาปะทะเข้ากับเจนที่ถือเลื่อยไฟฟ้าพร้อมกับอาวุธสารพัดไล่ล่าพวกเขาเธอนำขวานมาสับนิ้วของเดสขาดแล้วก็นำขวานมาเลียเลือดกินสองพี่น้องก็คิดว่าจะปีนออกทางหน้าต่างพี่เนี่ยก็เลยบอกให้น้องรอก่อนและก็นำผ้ามาพันแผลไว้พอรู้ว่าหน้าต่างสูงเกินไปเจนน่ะก็ปาดาวกระจายใส่เดสสองพี่น้องเลยวิ่งหนีต่อแล้วก็ไปเจอกับฮอเฮเดสน่ะก็เลยบอกกับเขาว่านักแสดงนำหญิงน่ะกำลังไล่ฆ่าพวกเขาอยู่เขาก็เลยชักมีดขึ้นมาเตรียมปกป้องหนุ่มๆที่รักก่อนที่เจนจะตามมาฆ่าฮอเฮจนเลือดสาดพร้อมกับเอาเลือดน่ะมาลูบตัวแล้วก็บอกว่าโคตรจะฟินสองพี่น้องน่ะก็วิ่งหาที่หลบพอได้ยินเสียงเลื่อยไฟฟ้าเข้ามาใกล้น้องก็เลยบอกให้ขึ้นไปบนดาดฟ้าแต่ว่ากระดันหาทางลงไม่ได้อยู่ๆขาของพี่น่ะก็เกิดตะคริวขึ้นมาน้องก็เลยนวดขาแล้วก็บอกว่าพี่น่ะน่าจะกินน้ำไว้เยอะๆเจนที่ตามมาก็บอกว่าถ้าไม่ลงมาเล่นเกมกับฉันก็ให้กระโดดลงดาดฟ้าไปสองพี่น้องเลยตัดสินใจยอมตามเธอแล้วก็ลงคิดว่าจะเอาเธออยู่ก่อนที่จะโดนไฟฟ้าช็อตจนสลบแล้วก็ถูกพาตัวไปมัดไว้กับเครื่องพันธนาการก่อนที่เธอจะนำเครื่องเคียงมาวางและก็ดึงจูที่แข็งตัวของเดสออกมาเธอบ่นว่าหนังกับรายการทีวีเนี่ยชอบนำเสนอแต่ภาพผู้หญิงถูกทรมานย่ำยีพอฉันจะทรมานผู้ชายทำไมถึงบ่นกันจังฉันจะทำให้พวกนายดูว่า snuff film ของจริงน่ะมันเป็นยังไงก่อนที่เธอจะกดอัดคลิปแล้วก็แกล้งมันให้กับดอมพร้อมกับวางดาบแล้วก็ขู่ให้ดอมตัดจูเดสถ้ายอมทำตามที่เธอบอกน่ะจะไว้ชีวิตรวมถึงชีวิตพี่ชายนายพอเดสไม่ยอมทำตามเจนก็บอกว่าถ้าไม่ฟันมันทิ้งก็อมมันซะพี่ก็เลยบอกให้น้องเนี่ยเลิกอมเพราะไม่อยากเสียจู น้องน่ะก็เลยไปนั่งคุกเข่าแต่สุดท้ายน่ะก็ทำไม่ลงนั่นเลยทำให้เจนน่ะลั่นไกแต่ปืนน่ะก็ไม่ทำงานอีกรอบดอมก็เลยเข้าไปยกดาบแล้วก็ฟันลงที่เขียงแต่ฟันไม่โดนจูพี่ชายเจนเลยบอกว่าไม่เป็นไรแล้วก็หลบไปเธอบอกว่าเธอน่ะจะรอก่อนที่น้องจะเข้าไปแก้มัดให้กับพี่ชายพี่น่ะก็เลยบอกความคิดว่าให้นำกุญแจจากศพของฮอเฮน่ะมาไขล็อกโกดังหลังพูดว่าอะไรฮอเฮเสร็จพวกเขาน่ะก็เข้าไปพลิกศพเมื่อพวกเขาไม่เจอกุญแจสองพี่น้องน่ะก็ต้องหาทางออกต่อไปดอมที่เจอที่เตือนไฟไหม้น่ะก็เลยดึงสัญญาณออกก่อนจะถูกดาวกระจายน่ะปักที่มือเจนก็สั่งให้พวกเขาน่ะคุกเข่าแล้วก็เอาครีมน่ะหนีบลิ้นเดสไว้แต่ว่าเธอน่ะก็ยอมปล่อยครีมเพราะว่าฟังเดสไม่รู้เรื่องเดสก็เลยบอกว่าฆ่าพวกเราเถอะเจนก็เลยเฉลยว่ามันน่ะง่ายไปหน่อยแต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกของเธอเดสก็ถามว่าคุณใช่ไหมที่เป็นฆาตกรต่อเนื่องตัดจูผู้ชายไปทั่วเมืองทำไมต้องเลือกตัดมันด้วยเจนเนี่ยก็เลยตอบว่ามันคือเอกลักษณ์การฆ่าของเธอเดสเนี่ยก็เลยต่อรองกับเธอว่าเราเองก็ลักพาตัวคุณมาและก็จับคุณทรมานพวกเราต่างก็เป็นศิลปินเราควรจะมาเป็น partner ธุรกิจกันเธอก็เลยตอบตกลงก่อนทั้ง3คนจะพากันไปนั่งสูบบุหรี่ที่ข้างนอกและเจนก็บอกให้สองพี่น้องจ่ายเงินเธอมาในฐานะที่จ้างเธอมาแสดงและเธอน่ะก็ acting มาตลอดตั้งแต่ที่พวกเขาลักพาตัวเธอออกจากบ้านเจนก็ทำท่าจะกอดสองพี่น้องเพื่อจะบอกลาก่อนที่เธอน่ะจะใช้มีดจ้วงแทงท้องพร้อมกับบอกว่าฉันจะทำให้พวกนายน่ะดังสมใจอยากก่อนตายพี่น่ะก็บอกขอโทษน้องพร้อมกับที่ตัวของเจนย้อนกลับมาตัดอวัยวะของหนุ่มๆในตอนท้ายของเรื่องจะเฉลยว่าเจนนำคลิปจากกล้องสองพี่น้องน่ะไปตัดต่อเป็น snuff film และเธอน่ะก็ขึ้นเครดิตให้ตัวเองเป็นนักแสดงนำผู้กำกับและก็คนเขียนบทนั่นเลยทำให้เธอน่ะชนะการประกวดและก็ได้เงินรางวัล 2.5 แสนดอลลาร์ไปครองและก็กลายเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในวงการในที่สุดและเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงและเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยคือผมจะพูดยังไงดีอะคือส่วนตัวเนี่ยตัวละครหลักสองพี่น้องเนี่ยต้องบอกว่าซวยซวยซวยแล้วก็ซวยของแท้เลยนะครับจากการที่พวกแกน่ะจะสร้างหนัง snuff film แบบ fake แต่ดันเจอ snuff film ของจริงเข้าให้แถมคนฆ่าน่ะก็เป็นผู้หญิงด้วยแต่เอาจริงๆนะครับหนังเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่แนว snuff แบบทรมานเลือดกระจายอวัยวะกระจุยหรือว่าเล่นกันถึงตายแต่มันก็ตายจริงอะถึงความรุนแรงของหนังเรื่องนี้จะไม่ได้มากมายเท่าไหร่นะครับแต่ว่าหนังเรื่องนี้มันก็เป็นหนังเรื่องหนึ่งที่น่ากลัวและก็โหดใช้ได้เลยแถมก็ยังมีฉากให้เราเนี่ยดูระทึกตลอดเวลาด้วยความสะใจของหนังเรื่องนี้นะฮะมีอยู่ตรงที่เดียวก็คือการใช้อุปกรณ์ต่างๆในการทรมานเหยื่อนั่นแหละแค่นั้นเลยนะครับความน่ากลัวของมันสุดท้ายนะครับหนังเรื่องนี้เนี่ยก็สามารถทำคะแนนจากเว็บไซต์ IMDb ไปได้ 4.9 คะแนนส่วนทางฝั่ง Rotten Tomatoes นะครับได้ไป 22% และหากใครชอบนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อจะให้พวกเรามีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับ